ผู้อยู่อาศัยและผู้ใช้เส้นทางผ่านซอยประชาอุทิศ 90 ทุ่งครุวอนขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งซ่อมถนนและสร้างสะพานข้ามคลองให้แล้วเสร็จ หลังมีโครงการก่อสร้างมานานกว่า 3 ปี ยังดำเนินการไม่แล้วเสร็จ ส่งผลให้การจราจรติดขัดอย่างหนักโดยเฉพาะในช่วงเวลาเร่งด่วน ชาวบ้านที่หมู่บ้านเฮือนพญาคำตำบลหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ร้องให้ตรวจสอบบริษัทต่างชาติที่กำลังสร้างคอนโดมิเนียมกว่า 800 ยูนิต โดยเกรงว่าจะวางท่อส่งน้ำลงไปในลำเหมืองสาธารณะจนทำให้เกิดความเดือดร้อน Thai PBS ปลุกฝันเยาวชนจัดโครงการ Thai PBS Young Journalist แชร์มุมคิดจับเทคนิคถ่ายทอดประสบการณ์พลิกไอเดียเทรนด์ข่าวกับคนสื่อมืออาชีพ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลในรายการสถานีประชาชนค่ะวันนี้วันอังคารที่ 15 กรกฎาคม 2557 นะคะในห้องส่งของเรานะคะมีพี่น้องมาจาก2กลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกกลุ่มใหญ่เลยนะคะเป็นพี่น้องจากประมงพื้นบ้านเดี๋ยวขอตัวแทนคุณพี่ท่านนี้นะคะวันนี้นะคะอยากจะร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะเชิญค่ะ
ครับก็เกี่ยวกับเรื่อง ประมงครับก็มาร้องเรียนเรื่องประมงที่ ประมงพาณิชย์ที่ ทำกินโดย ขาดความรับผิดชอบก็คือว่าเป็นประมงที่ทำร้ายทรัพยากรนะครับอย่างมากและมายื่นหนังสือเรื่องเกี่ยวกับกรมประมงนะครับที่ออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับเรือประมงพาณิชย์ที่ผิดกฎหมายทำไม่ถูกกฎหมายครับ
เราอยากจะให้ทบทวนเรื่องนี้ใหม่ใช่ไหมคะ
ครับผม
เอาละค่ะเดี๋ยวเป็นประเด็นหลักที่ได้พูดคุยกันวันนี้แน่นอนนะคะ
ครับ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็จะเป็นพี่น้องจากแถวเขตทุ่งครุซอยประชาอุทิศ 90 นะคะเชิญค่ะอยากให้ช่วยยังไงคะ
ระยะทางในการก่อสร้างแค่ 457 เมตร แต่กทมใช้ระยะเวลาก่อสร้าง 3 ปีกว่าไม่แล้วเสร็จ ชาวบ้านเดือดร้อนอย่างมากเลยค่ะ
3 ปีกว่าก็คือตั้งแต่ปี 55 ได้ไหมคะ
ตั้งแต่ปี 54 ค่ะ
ตั้งแต่ 54 มาแล้วนะคะ
ค่ะนี่ 57 จะปลายปีแล้วค่ะ
ค่ะก็รวมมา 3 ปีกว่าแล้วนะคะเดี๋ยวเรื่องนี้ทางรายการประสานงานไปยังทางกทมผู้เกี่ยวข้องมาร่วมตอบคำถามด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนอาจจะเป็นความทุกข์โดยส่วนรวมของคนร่วมวิชาชีพเดียวกันอย่างพี่ๆประมงพื้นบ้านนะคะหรือว่าบางครั้งอาจจะเป็นความทุกข์โดยส่วนรวมลักษณะของชุมชนชาวบ้านที่ประชาอุทิศ 90 เป็นต้นทั้งหมู่บ้านทั้งอบต.ก็ได้นะคะร้องเรียนเข้ามาได้ค่ะที่รายการสถานีประชาชนนะคะหมายเลขโทรศัพท์ของรายการเราค่ะ 027902111 และ 7902630ถึง3ค่ะหมายเลขเดียวกันนี้นะคะท่านผู้ชมก็ยังสามารถปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายได้เนื่องจากสภาทนายความนะคะร่วมมือกับรายการสถานีประชาชนค่ะส่งทนายความมาประจำอยู่ที่รายการของเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะทนายความท่านแรกวันนี้นะคะคุณปรีชาอยู่จุ้ยค่ะ ท่านที่2คุณณจรีวสุนันท์ค่ะ และสำหรับช่องทางการติดต่อสื่อสารกับรายการสถานีประชาชนนะคะท่านผู้ชมยังสามารถติดต่อผ่านทาง SMS ได้ค่ะที่หมายเลข 4268822 นะคะแจ้งเหตุร้องทุกข์แนะนำติชมรายการแสดงความคิดเห็นร่วมในประเด็นต่างๆได้เลยนะคะเพียงครั้งละ1.50 บาทเท่านั้นอย่างกรณีประมงพื้นบ้านท่านผู้ชมอยากจะเสนอแนะวิธีแก้ปัญหาอย่างไรก็บอกกล่าวได้ใครที่เคยขับรถผ่านไปแถวประชาอุทิศ 90 แถวทุ่งครุอยากจะสะท้อนความรู้สึกที่สัญจรถนนเส้นนั้นก็บอกกล่าวกันเข้ามาได้นะคะคราวนี้ยังมีอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่เราใช้ติดต่อสื่อสารกันก็คือผ่านทางสมาร์ทโฟนนะคะโทรศัพท์มือถือที่สามารถเล่นไลน์เล่น Facebook ได้นะคะท่านผู้ชมสามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกหรือว่า add friend กับรายการสถานีประชาชนได้นะคะเพื่อที่จะได้ส่งข้อมูลต่างๆแจ้งเหตุร้องทุกข์แนะนำติชมรายการนะคะบางแห่งนะคะที่เราพบเห็นแล้วน่าจะเป็นอันตรายส่งภาพเข้ามาเตือนภัยกันก็ได้นะคะอย่างท่านผู้ชมหลายๆท่านที่เป็นสมาชิกอยู่ในขณะนี้ก็เรียนเชิญนะคะหน้าจอเรามีการขึ้น ID Line ให้นะคะคำว่า People Thai PBS นะคะก็สมัครกันเข้ามาได้ค่ะเอาละค่ะเรื่องแรกนะคะท่านผู้ชมคะเราจะไปติดตามความคืบหน้ากรณีของน้องออมสินอายุ 6 เดือนที่หายตัวไปพร้อมกับคุณย่าท่านผู้ชมจำได้นะคะวันนั้นทั้งคุณแม่คุณยายมาร้องห่มร้องคุณแม่คุณพ่อขออภัยต้องเรียกว่าคุณตานะคะคุณแม่กับคุณตามาร้องไห้อยู่ในรายการเพราะว่าเป็นห่วงหลานมากอายุแค่ 6 เดือนนะคะล่าสุดนะคะตอนนี้ทราบมาว่าน้องออมสินหรือว่าเด็กชายจิรายุภาพน้ำอายุ 6 เดือนได้กลับมาหาคุณแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะที่ปทุมธานีเราจะไปพูดคุยกันนะคะกับคุณยายสังวานม่วงมณีคุณยายของน้องออมสินพร้อมอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณยายสังวานค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณยายคะน้องออมสินกลับมาได้ยังไงคะคุณยาย
อ๋อเห็นคุณยายทำงานเมื่อวันเสาร์นะคะเห็นลูกสาวคุณแม่น้องของน้องออมสินได้โทรมาบอกว่าคุณป้าเขาได้โทรหาคุณแม่น้องออมสินนะคะ
ค่ะ
ให้ไปรับตัวน้องออมสินนะคะเมื่อวันเสาร์ตอนบ่ายอะค่ะ
อ๋อค่ะไปรับที่ไหนคะ
ไปรับที่บ้านของพ่อน้องออมสินนะคะที่ดอนเมืองค่ะ
ค่ะเอาละแล้วตอนนี้น้องออมสินก็กลับมาอยู่กับคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะคุณแม่ไปรับกับคุณตาที่บ้านค่ะแต่ตอนนี้มาอยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะดีแล้วดีแล้วนะคะมีอะไรก็จะได้
ค่ะ
พูดคุยกันได้นะคะให้แม่ลูกเขากลับมาเจอกันเนี่ยนะคะซึ่งความจริงในความ
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกเราก็เข้าใจอยู่นะคะเพราะว่าตัวของคุณย่าเองเขาก็เลี้ยงดูมาตั้งแต่เดือนหนึ่งนะคะเขาก็รักเขาก็ห่วงของเขาอะนะคะแต่ในวันที่
ใช่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่น้องออมสินอาจจะมี ความไม่เข้าใจกันบ้างนะคะกลัวว่าจะแยกยายแยกย่ากันแยกหลานกันก็พาหลานไปด้วยนะคะแต่ในที่สุด
ค่ะ
วันนี้นะคะน้องออมสินก็กลับมาอยู่กับคุณแม่เรียบร้อยแล้วเราก็สบายใจนะคะเอาละค่ะมีอะไรให้ทางสถานีประชาชนช่วยก็แจ้งมาได้เลยนะคะคุณยาย
ใช่ค่ะ ค่ะขอทางครอบครัวนะคะขอขอบคุณทางรายการ Thai PBS มากนะคะแล้วก็มูลนิธิกระจกเงารวมทั้งสพอคลองหลวงและทุกท่านนะคะที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือติดตามน้องออมสินด้วยนะคะขอบคุณอย่างยิ่งเลยค่ะ
ค่ะด้วยความยินดีนะคะมีอะไรก็ค่อยๆคุยกันนะครอบครัวเดียวกันนะคะขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะและอีกหนึ่งครอบครัวนะคะที่มีข่าวดีก็คือเป็นครอบครัวของคุณนวลจันทร์กรมรินทร์นะคะอายุ 49 ปีชื่อเล่นชื่อกึกนะคะท่านผู้ชมมีอาการทางสมองพูดไม่ได้เป็นคนอารมณ์ร้อนหายตัวไปจากบ้านที่ตำบลเมืองทองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดตั้งแต่เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยบอกญาติว่านะคะคือทางญาตินะได้บอกว่าตัวนางสาวนวลจันทร์เนี่ยเคยนั่งรถโดยสารออกไปจากบ้านคนเดียวแต่ว่าก็สามารถกลับมาได้เองนะคะคราวนี้หายไปประมาณ1 สัปดาห์แล้ว ยังไม่มีข่าวเลยนะล่าสุดค่ะ เรามีสายของคุณฟองจันทร์ซึ่งเป็นน้องสาวนะคุณฟองจันทร์จอมคำสิงห์น้องสาวของคุณนวลจันทร์บอกว่ามีข่าวดีมาบอกค่ะสวัสดีค่ะคุณฟองจันทร์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเจอตัวคุณนวลจันทร์แล้วเหรอคะ
ค่ะเจอแล้วค่ะ
โอ้ไปเจอที่ไหนยังไงคะ
คือเจอที่โรงพยาบาลค่ะโรงพยาบาลเขาโทรมาแจ้งค่ะว่า
ค่ะแล้วไปเจอที่โรงพยาบาลไหนคะ ที่โรง
โรงพยาบาลร้อยเอ็ดค่ะ
อยู่ที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะแล้วตัวคุณนวลจันทร์เขาปลอดภัยดีไหมเขาได้รับบาดเจ็บอะไรไหมทำไมถึงไปเจอที่โรงพยาบาล
โอ้ ไม่ได้รับ บาดเจ็บค่ะคือไปเก็บแล้วว่าที่โรงพยาบาลแล้วก็โรงพยาบาลก็จับไปรักษาค่ะ
อ๋อไปอาละวาดที่โรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลเขาเลยรับรักษาเอาไว้ใช่ไหม
ค่ะ
โชคดีมากเลยนะคะเนี่ยที่ไปอาละวาดที่โรงพยาบาลนะเนี่ย
ค่ะค่ะ
นะคุณหมอเลย
ค่ะ
ดูแลได้ทันเลยถ้าไปอาละวาดที่อื่นอาจจะอันตรายนะเอาละไม่เป็นไรตอนนี้ก็สามารถติดต่อกันได้แล้วมีวิธีป้องกันยังไงไม่ให้คุณนวลจันทร์หายไปอีกคะเนี่ย
ค่ะ
พวกเราจะทำยังไงกันดีคะคุณฟองจันทร์
ก็ตอนนี้ก็คุณหมอกำลังรักษาอยู่ค่ะแต่เป็นโรคมีจิตที่หน่อยค่ะเป็นโรค จิตไม่ปกติค่ะก็เลยให้คุณหมอรักษาคงจะหายปกติ นอกจากหายถึงจะกลับบ้านค่ะ
อ้าวดีแล้วให้อยู่ในความดูแลของคุณหมอนะคะค่ะดีใจด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะค่ะท่านผู้ชมคะเรื่องของคนหายไทย
ค่ะ
PBS ของเราให้ความสำคัญมากนะคะเรามีศูนย์คนหายไทย PBS ในการรับแจ้งเหตุคนหายแล้วก็มาประชาสัมพันธ์ออกทั้งในส่วนของทางรายการสถานีประชาชนแล้วก็ออกในช่วงของการนำเสนอข่าวด้วยท่านผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมนะคะในการช่วยติดตามหาเบาะแสคนที่หายตัวไปได้นะคะ คราวนี้มาถึงเรื่องของกิจกรรมดีๆค่ะก็เป็นเรื่องที่ทางสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ของเราเปิดโอกาสให้น้องๆเยาวชนนะคะที่มีใจรักในเรื่องของงานสื่อสารมวลชนค่ะก็มีการเปิดตัวโครงการ Thai PBS Young Journalist นะคะเป็นโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะเพื่อที่จะสร้างนักสื่อสารมวลชนรุ่นใหม่แล้วก็สานต่อโครงการประกวดการผลิตรายการโทรทัศน์สำหรับเยาวชนอุดมศึกษาครั้งที่ 5 แล้วนะคะท่านผู้ชมเพื่อชิงทุนการศึกษาและก็คัดเลือกนิสิตนักศึกษาอายุประมาณ 18 ถึง 23 ปีนะคะโดยไม่จำกัดสาขาวิชาด้วยนะคะไม่จำเป็นต้องเรียนด้านนิเทศศาสตร์มาโดยตรงนะคะเข้ามาอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับงานสื่อสารมวลชนนะคะทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังโดยมีวิทยากรของเราหลายท่านนะคะอย่างเช่นคุณณัฐาโกมลวาทินผู้ประกาศหญิงผู้มากความสามารถของเรานะคะคุณสถาพรพงษ์พิพัฒน์วัฒนาผู้สื่อข่าวภาคสนามของ Thai PBS ที่คุ้นหน้าคุ้นตาในสถานการณ์บ้านเมืองแล้วก็อีกหลายหลายท่านโดยรายละเอียดนะคะวันนี้เราก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะคะจากสองท่านค่ะที่จะมาร่วมพูดคุยกันในรายการนะคะซ้ายมือดิฉันนะคะก็คือในส่วนของคุณอโนไทยอุดมศิลป์เป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยสื่อสาธารณะไทย PBS ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านที่สองนะคะก็คือคุณสถาพรพงษ์พิพัฒน์วัฒนาผู้สื่อข่าวภาคสนามไทย PBS ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะอันนี้ไม่ใช่ภาคสนามนะภาคในห้องส่งนะ
ครับ
นานๆมากันทีแต่ว่า
ไม่คุ้น ไม่คุ้น
ไม่คุ้นใช่ไหมคะอากาศเราไม่มีลมพัดอะไรใช่ไหมคะทุกอย่างดูสงบนะคะเอาละค่ะอันดับแรกก็คงต้องถามในส่วนของทางท่านผอ.อโนไทยก่อนเลยนะคะเพราะว่าพอพูดถึงโครงการ Thai PBS Young Journalist เนี่ยต้องถามว่า จัดเป็นครั้งที่ 5 แล้วมีที่มาที่ไปอย่างไรทำไมถึงได้จัดต่อเนื่องกันได้ถึงครั้งที่ 5 คะ
ครับคืออันดับแรกเนี่ยไทย PBS เป็นสื่อสาธารณะเพราะฉะนั้นเราเน้นนะครับสำหรับการให้พื้นที่สำหรับทุกกลุ่มในสังคมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เยาวชนก็ถือว่ามีความสำคัญมากในสังคมในปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นเยาวชนเองก็คงต้องการพื้นที่ที่จะแสดงความคิดเห็นในเรื่องราวต่างๆนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไทย PBS ก็เลยจัดให้มีการอบรมนะครับเยาวชนมาตลอด 5 ปีนะครับซึ่งในแต่ละปีนั้นเนี่ยก็จะเป็นการอบรมในหลายรูปแบบนะครับปีแรกๆก็จะเป็นเรื่องของการผลิตหนังสั้นผลิตสารคดีสั้นนะครับปีถัดมาก็เป็นเรื่องของการรายงานข่าวนะครับล่าสุดก็เป็นเรื่องของการประกวดแอนิเมชันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของภัยพิบัติเกี่ยวกับเรื่องของโลกร้อนนะครับสำหรับปีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าปีหน้าเป็นปีที่ประเทศไทยจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเพราะฉะนั้นเราเห็นความสำคัญในเรื่อง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาเซียนนะครับแล้วก็ความเข้าใจของเยาวชนเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็จึงมีการจัด